ถอนหายใจยังฮ่าเนี่ย
อ่า ตึบตึบ
ไม่ดอกอุ้ยขายที่ดินพะนะ
ซื้อโลด
เออบ่พอสอง
โอ้
สอง
ร้อยไรบ่พอสองร้อยไร
บ่เอา
บ่
สองร้อยไร่จังเขียวมันติดกันไหม
ถ้าถ้าบอกว่าจะไปซื้อที่สองร้อยไร่เนี่ยถ้าบอกร้อยไร่ไม่เอา
แม่
มันบ่ติดกัน
แม่
ต้องเอาเป็นเนื้อเดียวกัน
แม่
แล้วค่อยจะซื้อ
แม่
อ๋อ
นี่นี่คือสูตรแม่สุก
คันบ่สองร้อยไร่บ่ซื้อ
อ่านี่แหละครับทางเขาบ้านลูกแพรครับ เนี่ยทางเขาบ้านเพื่อนเนี่ยที่สามารถเลี้ยงปลาได้ได้ครับ ถนนหนทางนี่แม่นบ่
ว่าตะกี้คักกว่านี้
แม่นบ่
ตะกี้คักกว่านี้
เลี้ยงปลาก็ได้เลี้ยงกบเลี้ยงเขียดได้นะครับนี่ทางเขาบ้าน
แม่นครับ แม่น
เนี่ย เพิ่นเขียนอหย่างเนาะขายปลาบ่
เกี่ยวหญ้าให้งัวครับ
อ๋อ ให้หมู
เยอะแยะนั่นตัวนี้
เจ้าใหญ่หมู
นะหญ้าให้หมูบ่
อืมฝนตกขนาดเบื้องทางครับนี่
โอ้บรรยากาศจังสิกินข้าวแล้วก็นอนบัดนี้
บ้านเพิ่นอยู่ในป่าเด้ครับ
ได้ลืบ
ในหลืบครับนี่เบื้องรถทางเขาป่าบ่นี่เป็นดอนเป็นโคก
<coughs> ถ้าปานนั้นก็ยังมีคนมาได้เดือนนี้ก็ได้
เนี่ย
มามาบ่แม่นมาหยามเฮาเด้แต่ว่ามาสร้างมาหยังเนี่ย
ครับ
แต่ฝากไว้เด้อโอ้หมาจรจัดหลายแห้งสิตุนทราบนั่นเด้อคันผู้เสี่ยวมาปล่อยก็ได้
แม่น ขี่ซาท่ายาหยังอยู่
มันบ่ไปขี่ซื่อนี่ยามฝนตกจังซี่จังซี่มันอยู่จังไดนี่
แม่น ว่าน่ะ
อิหยังเนี่ยบักเคียคืนแล้วมีบ่นี่เหมือดไปแม่เคียคืนแล้วก็อย่าเหมือดเนี่ย
แม่นเหมือนหลันบ่
เหมือดข่อยตั้งใจข่อย
เฮียนผู้ใดก่อ
เงียนปอกกาย
พ่อห้องกายซุมื้อ
ยังไง แม่น <laughs>
<laughs>
เจ้าหัว
ขายเรือนวัว
ท่านกันบ่
เออแม่นเป็นบ่
เฮียนพ่อกาย
เออ
พ่อมาหยังพ่อกาย
เขาขายสุด เอาโอเคโอเค
เกี่ยวได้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 เห็นบ่ได้ได้ได้ นี่นี่นี่
โอ้บ่เที่ยงฝนตกแห้งกว่าเก่าอ่ะ
อันนี้เฮียนไปนี่
อืม
อันนี้เฮียนไป
ไอ้ลูกแม่
เฮียนลูกแม่เหรอ
เออลูกแม่
อันนี้อันนี้อีหลีเนาะอันนี้ บ่ตัวนี่เขาเขาแท่งพุ่นเล่นบ่ เขา
เอานี่ละใกล้ๆแล้วเนี่ย
ว่า
นี่ที่เขาพุ่น
นี่รถออกไป ถ้ารถออกเขานี่เขาเขาเขานี่ละ
ตอนนี้เจ้าต้องไปเปิดประตูได้จัดรอบ
ว่า
เบิ่งแม่ไปเปิดกัน
นี่แม่ลงไปเปิดขนาดไหม
ไปลงไปลง
ผมลงยาก แม่อีแม่ลงไปเปิดโอ้ย พวนเอา อีหยังก่อน
เดี๋ยวได้เอาไฟลงไปกันมันสิแตก
ถุงทอง เออไปเอาไปรวดไปรวดไปรวดแตก
เอาเอาลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยลงทีหลัง
มันสิแตกถ้าแกรถขึ้นไหม
ไปไปกันนะ
เอา
เอาแล้ว
โอ้ขอยิงขอยิงไข่ตัดแล้วตัวนี้
ตัดแล้ว เริ่มสะอาดแล้วที่แรกว่าฝนสิบ่มาบัดนี้มาฝนมาบัด
อันอันอันสูบน้ำเก็บปลาอันบ่นี่
ท่อน้ำตั้งแต่แล้ง
แต่
บ่ทันได้เก็บอยู่
ครับเอาขึ้นนะครับ ขึ้นบ้านขึ้นบ้านอ้าว คืนคืน อ้าว น่า ชึกหอดเฮียน จาก ว้าย นี่ถุงหยิบโบม ครับ
เดี๋ยวหัวแถวบอกลูกมัน จะถือตรงนี้อันเนาะ
ถุงหยิบโบมถุงหยิบโบมอ้าว อ๋อ อีเท่หยิบโบมบ่ที่นี่
เออ ขี้ขั้ว
นี่พี่น้องเอ้ยจีโปมเนี่ยนี่บ่เนี่ย
มาพี่เอามาพี่ เออนี่จะตัวบอกยังไง
เจ้าที่ขั้วบ่
เนี่ย
มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลูกแพรที่ขั้วจีโปมบัดที่นี่
เจ้าซื้ออาหารเสริมที่เขามาเด้อไปกินแรง จะไปซื้ออาหารเสริมของเด้อ
เงินพันหนึ่ง ซื้อทั้งโมเล่เรื่องซื้ออาหารเสริมถึงว่าได้น็อกสองโตนึงสิ
มันก็สั่งกับเขากินมันก็ซื้อแล้วก็ไปกิน นี่ลูกแค่ขาดบัตร
อุ้ยนี่เบิ่งเอาเลยพี่น้องคลิปนี้เป็นคลิป พิเศษเลยด้วยครับนี่ วิถีชีวิตของลูกแพรไร่พ่อนะครับ เฮ็ดกินเป็นมัดตัวอย่างครับ เบิ่งเพิ่นใส่ขี้ญี่ปุ่นหรือเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเป็นขนาดนี้เอาอย่างไรเนี่ยเอา นี่ขี้มันวะ โอ้ นี่ครับพวกน่ะ เพราะว่านี่เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเร็วเฮ็ดของว่าเพิ่นหิวเข่าวนะครับ <laughs> เพิ่นน่ะใส่ขี้ญี่ปุ่น นะครับ เอาใส่เข้าไป นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยครับไปเอาหอดมั่นจาเนี่ยครับนี่ตัวใหญ่เลยพวกน่ะ โอ้ญี่ปุ่น ตัวใหญ่ครับ พวกน่ะ
สิแกง
เฮ็ดเปลี่ยนค่ะเฮ็ดเปลี่ยนค่ะ
สิแกงใส่หยังเลยลูกแพร
หน่อไม้สมครับโอ้ยน้ำลายแตก
<laughs> เนี่ย
เลี้ยงแล้วไปส่ง
โอ้ยดึงขี่ออกเนี่ยหูเลยขนาดหูทางเลยล่ะ ครับ คนเลย จะเฝ้า อ้าวใส่ขี้ผมผู้ใส่ขี้ก็ใส่ขี้ไปนะครับ นะ นะ
น้ำบักตูมมาแน่น้ำบักตูม
หน้าประตูบ่
ครับ
ใส่กินทุกคนไปกินน้ำมาตูมเหรอครับ
มันข้าววะสัน
เอาตั้งกล้องไปแล้วแล้วที่นี่
ผลกระลิ้น
บอกไปเลย
เออสีข้อขนมไม่ใส่สี
เอาหน้าบอกตูมอ่ะ
พูดพูดโอ้
เอาบังไห้อยู่ พูดตั้งไว้นั่น ตั้งบังบังนั่น นะ โอ้ยข้างในฝานบอกพุ่งนี่เนี่ย
เออเออฝานเลย ฝานเลยไม่ได้หรอก ฝานเลย
เดี๋ยว กอดแขนเสียกัน
เปิดน้ำกัน
หลาคือบ่มาเบิ่งว่า
ว่า
ตื่นลงไป
ฝานไปเรื่อยๆ
มาหลังไปแล้ว อาจารย์
ครับ ผมมือซ้าย อาจใช้มีดกันเมื่อไหร่
แม่ตัว แม่ประสานบ่เป็นบอก มันเป็นแบบ
มันบ่เห็นมีมีดสองข้อมือซ้ายไหม
นี่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวหาอย่าง
เออ ตอนนี้
โอ้ย
เนี่ยหาที่ก่อนเนี่ยหา
มันอย่าง
เสียงดีแท้แท้
อยากหยังได้กินเบิด
เสียงฝนกับโอ้มันมืดได้มั้ยนี่
งานกินแล้วก็นอนบัดนี้ บ่นอนแล้วก็ไปหาปลาบืน
ไปหน้าบ่
โอ้ยไปบ่ได้ดอกหน้าเขาบ่ได้ แต่บางหันก็บ่เห็นสองเท่านี่ลง จานผู้ล้อมก็ลงบ่ได้ ข่อยลากรถใหม่
อืม
บ่ได้ลงหอดรถ
ๆเนี่ยก็ยังสิขึ้นบ่บ่ลง เหยียบไปกัน
อีก
ทางลูกลัง
จอม
แดงจึ้งครึ่ง
ทางจอมเขาจอมเขา
เออ
ล้างลูกล้างลูกออก เขาเขาเจ้าล่มแบบปูลาซาอยู่มือ นะ เขาล่มเป็นแถวเลยล่ะล่มเขาเขาเขา
ล เอาหน้าปังก็มากองไว้ทางบัดนี้
เพิ่นสาดเขาเต็มมาทางอยู่
ทำมา
ว่าปอปอแจแจ
ทำมา โอ้ยจะไม่เฮ็ดใส่คนคักเนาะ
ย่างให้เธอก็ถูก
เออ
เดี๋ยวพี่น้องบอกหุ้งเฮิมเนี่ยติดตามบอกหุ้งเฮิมวะเนี่ย เนี่ย
บักกอกก็มี
บักกอก
กอกสุก
นี่บักหุ้งเฮิม
ย่ามนี่ล่ะย่ามแม่นแล้ว
เนี่ย
แกงขี้โปมใส่หน่อไม้ส้ม
อ๋อ
ไป ไปบ่ล่ะ อืม เราก็มีเราก็มี
นี่
หลวงพ่อ
กีฬา
เราว่าพอดีว่าเป็นจะกินได้ถึง อยู่วันนี้
ปอดปอดปอด อืม
อืมใส่ โอ้ยเดี๋ยวไงบ่ได้แม่เฮานี่
หาตามมาเนาะ คือกับครัวไว้แล้วก็อยากคนกับไปโค้ง
ก็แปลงมาแม่
ก็เดี๋ยวไปน้อย เอารถเอารถออก
ได้
เอารถเอารถออก ดูแบบนี้นะดูหนักออก
อย่างนั้นก่อนเสียงก่อน ไอ้อย่าบอกเลย
ไปเด้อไปเด้อแม่ไปเด้อ ไปไป
นี่เดี๋ยวเขาว่าบอกหุ้งเฮิมอ่ะ
แม่นบ่
แมน
เอา
อืม
จานไปปิดรถให้นะจาน ผมว่าท่านได้ปิดรถนะ ลืม
จำไปแล้วล่ะ โอ้พ่อน้องนี่
เออ
แต่ว่าเหลือแกนไปกินน้ำเผ็ด เนี่ยเนี่ยพี่น้องบอกหุ้งเฮิมนี่เบิ้งเอาโลดนี่
โอ้ยขี้โปมกับมัน เนี่ย
กุญแจได้หันบ่
ดับเลยดับเลย
ต้องเหยียบเบรกว่าดับอ่ะ
บอบอครับ โอ้ยโอ้โหใคร
เปิดเปิดให้
โอ้ไข่ ญี่ปุ่นไข่ตีกระไร
แต่ ที่ปมไข่วะ
นี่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 ไข่ นะ
โอ้
ไข่ไข่
นี่แหละพี่น้องใส่ขี้เราสีแกงเส้นน้องไม่สมครับ
อ้วน
แกงขี้ปมเส้นน้องไม่สม อ่า
ตำบักหุ่งเฮิม
ผมหุ้มเพิ่มกับฟานแล้วครับเหลือแกนสีฟ้านี่หมดบ่ฮึ
เดี๋ยวแต่ให้มันแซ่บ
แต่ว่ามันมันหลายเลยนะเต็มถาดหรอ ฝนกระตกที่นี่พี่น้อง ข้างบ้านนี่ก็เป็นโคกเฮ็ดได้ข้างบ้านนี่
ตื่นแต่เด็ก
นี่ โคกเฮ็ดครับ โคกเฮ็ดพี่น้องโคกเฮ็ด
ไปแพ้ใส่ขี้เองได้เด้อหมดเด้อ โอ้นี่ไข่ไข่ไข่กูด่ะ เห็นฟองอะยะ
เงืดเนาะ ถามแน่ให้ถามแน่แพ้
อ่า
บัดง่วนคือกินขี้เพียมันเอา
นะ ง่วงกินขี้เพี้ย
มันปลาบัดกินหมกขี้ปลาดิ
เออ
เออ บัดเขียดบัดกบบัดจี้ปวมคือบัดกินขี้มันถามเนี่ย
ไตการย่อยการไตของยางเนี่ยบ่คือกันซ้ำกันกับกินขี้คนบ่ได้ล่ะ
การกรองบ่
การกรอง
การย่อยสลายการการกรองของการกรองมาเป็นน้ำบีน้ำบี
การย่อยสลายบ่ แม่นแม่นครับมันบ่คือกัน
บ่คือกันนั่นบ่
ใคร
ซ้ำกันแล้วก็ผู้ใดสิเป็นบ้าไปกินเพี้ยเป็ด
เที่ยหมูพุ่นน่ะ
มื้อนั้นแซ่บบ่ไตไก่
เที่ยหมูพุ่นน่ะสิ
เพี้ยหมูก็กินบ่ได้กินทำคือกันนี่ล่ะแต่ว่ากินบ่ได้คือกัน
เพี้ยหมูก็กินยากกันวะ
กินยากเลยล่ะ
อืม
มันมันแต่ละอย่างมันกลั่นกรองบ่คือกัน
เนาะ อืม
กลั่นกรองแนวแนวแนวกลั่นกรอง อังกฤษแน่
ตั้ง
ว่านั่นสิอัน
พี่แดง
ผู้ใดก่อ
พี่แดง
ตั้งตีได้ไหม
อังกฤษแน่
โอ้
มีที่มาอยู่
นี่แหละครับ
ใส่ขี้จีโปม จีโปมบ่แม่นเอามาได้สิกินได้โลดเด้อ คันผู้แขวดีก็บ่ต้องเอาขาดีดมันดอกแม่นบ่แม่สุก
อืม กินบ่ได้ดอกมันสิตัดเอา
จีโปมมีสองหม่อง ดากับคอ
เอาออกกันบ่
ต้องเอาออกบ่ออกเป็นขี้กระปู
อืม
อันนี้มันหลายโพดตัวนี้ปกติบ้านเฮาจักสิบตัวนี่กัน
เอาแล้วสิ
โอ้ยสิบตัวนะพ่อ
เขาขายในตลาดเนี่ย
บ่บ่บ้านเฮานี่สิบตัวนี่ถือว่าผู้เฒ่าไปคุ้นนี่ก็ถือว่าป่นมาแกงใส่
ปน ปนแล้ว
มันมาหมกใส่ปี
มาหมกใส่ปีมาหมกใส่หยวกมาหมกใส่อันนั้น
แซ่บเด้อ แซ่บหมกใส่ปี
อืม
เนี่ยขี่ข้อเนี่ยขี่ข้อมันสิเหม็นผู้ลางคนบ่ฮู้จักว่าขี่ข้อนี่มันหยังเนี่ย
ขี่ข้อจีโปม
เออเดี๋ยวสิเดี๋ยวเสียให้เบิ่งปึ๊บแม่นบ่เอาปีกออก นี่ใส่เนี่ย
ขี่ดาก
ขี่ดากขี่ดากแล้วมาหักข้ออีกนั่นน่ะ
ขี่ดากเรา หาข้อนี่ขี่ข้อที่นี่
เนี่ยขี่ข้อกูน่ะ เหม็นเป็นไห้เลยเนี่ย
อืม มันมีสองขี่ด้วยนี่
สองขี่
ขี่ดากก็ขี่ข้อ
แม่นครับ ออกบ่เบิดเดี๋ยว
บ่แสบเลยล่ะยำเข้าไปได้แง่จึงเลย
เนี่ยมันมันเหม็นเหม็นตึงเลย
เหม็นตึงเลย
เรื่องงาน
อืม
เหม็นหญ้าเหม็น ที่โปมกินหญ้าอยู่เด้อแต่ว่าก็กินเบิดซุอย่างคือกัน โปมขี้หลีดกินเบิดซุอย่าง เนี่ยมันสิมีจังซี่นี่เหม็นเป็นไห้ เอ้ย เดี๋ยวสิแกงใส่หน่อไม้ส้มผมสิเฮ็ดเองมื้อนี้ จานบุญล้อมเป็นผู้จับกล้องเด้อ
เจ้าสีแกงเองบ่
ผมสิจัดการเอง
โอ้เยี่ยมเลยครับ
จัดการเอง บ่ยาก บอกคนนี้แนวกิน
พี่น้องครับอันนี้คือคลิปใส่ขี่จีโปมนะครับ
ใส่ขี้ขี้ปู
บัตรที่นี่คลิปต่อไปจะเป็นคลิปการ เมนูของไอ้ลูกแพรเราจะเป็นคนแกงจีโปมใส่หน่อไม้ส้มนะครับ
ใส่หน่อไม้ส้ม
ให้พี่น้องเบิ้งคลิปนี้จบแล้วพี่น้องต้องติดตามคลิปต่อไปได้อพี่น้องเด้อคลิปในการ ปรุง
เฮ็ดอาหารปรุงอาหาร
ให้การเฮ็ดอาหารนะครับคลิปนี้คลิปนี้สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วก็เบิ้งคลิปต่อไปคือคลิปการทำอาหารแกงจีโปมใส่หน่อไม้ส้มครับ
ปรุงอาหารปรุงอาหาร
รอติดตามครับพี่น้องครับ